แม่บุญเรือนหนูนลีนาชนวานิชนะคะ มาขอคุณแม่ให้ปีใหม่ปีหน้านี้หนูมี
โอ่งนี้ขอเรื่องการเงินนะคะ
โอเค ขอให้การเงิน
ขอไปเราก็จะคุณแม่ก็จะได้ยินเราถือกันว่าโอ่งนี้เป็นสื่อ
เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เงินถุงเงินถังเต็มกระเป๋าทำกิจการสิ่งใดก็
ตามกลางระหว่างคุณแม่กับเราถ้าไปโปรยไว้รอบบ้านก็จะกันเรื่องสัตว์มีพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยของไม่ดีเออไม่เข้าบ้านเรา
เฮ้ยเหรอ นี่ชุดจริงๆใช่ไหมครับ
ชุดจริงค่ะ ชุดจริง
วันนี้ภาพถ่ายจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆวันนี้ขอเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะครับ
เออแต่ว่าไม่ค่อยฮอตฮิตเท่ากับสองเรื่องนั้น <laughs> นี่มดดำพูดนะมดดำนะก็บอกบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องมาไหว้ก็ได้
เออ
แค่นึกถึงก็ขอก็ได้
เฮ้ยเหรอ
เจออะไรดีๆมาก็เอามาแปะแบ่งปันกันครับผม ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
นี่อยู่ที่ไหนครับเฮียกึง
เราอยู่วัดเกาะครับ วัดเกาะสัมพันธวงศ์ครับ
เฮ้ย วัดเกาะ
ชื่อวัดจริงๆคือวัดสัมพันธวงศ์แต่ nickname ก็คือวัดเกาะ
อ่า เฮ้ยแล้ววัดนี้ทำไมมีแบบ ต่างๆนานาเยอะแยะอย่างนี้ครับ
อ๋ออันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันพี่โป้งก็เลยจะพาพี่โป้งมาเจาะดูครับ ที่นี่เนี่ยจะมี จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเรียกว่าอะไรบุคคลศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า บุคคลศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่งที่พี่โป้งควรจะต้องรู้จักไว้
อ๋อ โอเคครับ
เชิญครับ
ได้ครับ เฮ้ยเหมือนว่าเราก็เคยขี่ผ่านมาแถวนี้หลายรอบแล้วเฮียเกิงคุณไม่เคยจะมาแนะนำอะไรแบบดีๆแบบนี้ให้ผมเลยนะ
ไม่เคยว่า ผมมารู้จักเพื่อนๆนี่แหละครับว่าวัดนี้มีอะไรดีอยู่ในนี้ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้เลยครับเมื่อก่อนคนแถวนี้เราแค่มาฝากรถนะเช่าที่ฝากรถอย่างเดียวครับ
อ๋อ โอเคครับ
ที่นี่คือก็คือเราจะมีแม่ชี เป็นแม่ชีหรือเปล่าครับ อ๋อเป็นฆราวาสไม่ใช่แม่ชี
อ๋อไม่ใช่แม่ชี
ในอดีตเขาเล่าว่าหายตัวได้
เฮ้ย
เดิมทีเนี่ยคุณแม่เป็นฆราวาสแล้วก็ ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมอ่ะคนก็จะนับถือท่านแล้วคุณแม่ก็จะให้คุณในเรื่องของ
คุณแม่คือคนไหนครับ
เอ่อ คุณแม่คือคนข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันชื่อคุณแม่บุญเรือนเป็นฆราวาส
อ๋อคนเดียวกัน
เป็นคนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
แต่ว่าเหมือนกับเขาสร้างรูปเคารพสองที
รูปองค์หน้าเนี่ยนัดไม่เคยเห็นปกติอะองค์ข้างหลังแล้วมีข้างบนก็มีแต่ว่าโดยปกติอะคนจะมากราบตรงนี้
อ๋อ อ่า
แล้วก็กราบคุณแม่ก็ขอเรื่องสุขภาพขอเรื่องการเงินแต่ที่ประหลาดแปลกกว่าคนอื่นก็คือเวลาจะขออะไรกับคุณแม่เนี่ยเขามีความเชื่อว่าเนี่ยเข้าไปพูด
อ่าฮะ
เรียกหาในโอ่ง
องค์ไหนองค์เนี้ยเหรอครับ
คุณแม่โอ่งเขียวๆเนี่ยอันนี้โอ่งนี้เรื่องการเงินเนี่ยเขาจะลงไปกระซิบอยากจะได้อะไรขอคุณแม่ลองไปพูดในโอ่ง
คือหมายถึง หมายถึงเราไหว้เสร็จแล้วเรา
ใช่
แล้วเราอยากขออะไรเราก็ไป
ใช่
พูดกระซิบในโอ่งเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่ครับผมนายโป้งนี้ผมอยากจะได้มีเงินเต็มกระเป๋านะครับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นค่ะ
เพราะอะไรอย่างนั้น แล้วโอ่งนู้นนะครับ
แล้วก็ องค์นู้นเรื่องสุขภาพ
เดี๋ยวไปดูดิครับ
องค์นี้เรื่องสุขภาพ เวลาเราจะขออะไรแล้วก็ ลงไปกระซิบ
ก็คือ
เนี่ย
ลงไปคุณแม่คะ คุณแม่บุญเรือนหนูนลีนาชนวานิชนะคะ มาขอคุณแม่ปีใหม่ปีหน้านี้หนูมีสุขภาพแข็งแรงนะคะไร้โรคปลอดภัยนะคะคุณแม่ ถ้าได้แล้วหนูจะเอากล้วยน้ำว้ามาให้คุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยคุณขอแบบนี้นี่เหมือนคุณบนบานศาลกล่าวหรือเปล่า
ขอนั่นไม่ได้ใช้คำว่าบนบาน
อ๋อโอเคโอเค
ใช้คำว่าขอแล้วคุณแม่เนี่ยคือชอบก็คือกล้วยน้ำว้าแล้วคนก็จะมีนี่
อ๋อคุณแม่ชอบชอบกินกล้วยน้ำว้า
ก็จะเอาค่ะ แล้วก็เอาเอากระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์มือถือเปิดแอปตังค์อะไปวางที่มือคุณแม่แต่นั่นไม่เคยทำนะ วางขอให้มีเงินในบัญชีเต็มกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
อ๋อก็คือนี่คือการเขาเรียกว่าการไหว้คุณแม่แบบตามความเชื่อก็จะมีแบบนี้แบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะและและอย่างเงี้ยสมมติว่ามีแบงค์ยี่สิบก็ไว้ให้คุณแม่ไว้แล้วก็เก็บไว้กับเราด้วยเราก็เก็บเป็นขวัญถุงของเราไว้
อ๋อคล้ายๆเหมือนแบบเทพทันใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่มีสอง
ใช่ค่ะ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 เนี่ยค่ะ
อัน อันไหนคุณไปขอองค์นู้นดิเดี๋ยวผมลองขอบ้างสิ ขอใช่ไหมไม่ต้องบนนะ
นัดจับกล้องให้พี่โป้งขอ
ขอเรื่องการเงินนะ
อ่าโอ่งนี้ขอเรื่องการเงินนะคะ
โอเค สาธุวันนี้มากราบสักการะแม่นะครับขอให้การเงินเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
เนี่ย ก็ขอไปเราก็จะคุณแม่ก็จะได้ยินเราถือกันว่าโอ่งนี้เป็นสื่อ
เงินถุงเงินถังเต็มกระเป๋าทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองรักษานะครับคุณแม่ครับ
กลางระหว่างคุณแม่กับเรา อยากได้อะไรขอแล้วก็บอกคุณแม่ว่าถ้าได้สิ่งนั้นมาจะได้เราจะเอากล้วยน้ำว้ามานะคะคุณแม่ปลูกกล้วยน้ำว้า
ขอช่วยดลบันดาลให้ผมรวยครับ แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างนี้แหละค่ะอย่างนี้แหละค่ะ
โอเคครับอืม แล้วคุณได้มาไหว้บ่อยไหมครับ
น่ารัก ไม่รู้ยังไงอยู่ดีๆก็กราบมากราบเปิดคลิป แล้วเจอเจอมีคนพามามีคนเข้ามาไหว้นาก็รู้สึกว่าเฮ้ยลงมาเดินสำเพ็งก็บ่อยปั่นจักรยานผ่านวัดสัมพันธวงศ์ก็บ่อยทำไมเราไม่เคยแล้วเราไม่รู้จักคุณแม่วะ
อืม แต่ไม่เคยมา
ก็เลยมาเองมาคนเดียวมากราบคุณแม่แล้วขอแล้วได้นาหิ้วกล้วยน้ำว้ามาเลยอ่ะเฮ้ยกล้วยน้ำว้าใส่จักรยานอ่ะปั่นมาคนเดียวอ่ะแล้วก็มาให้คุณแม่แต่ไม่ได้ให้เยอะอย่างนี้นะ
อื ม แล้วคุณเออ เออเออ นี่ไงนี่มีมีแต่คนเอากล้วยน้ำว้า
ใช่ค่ะคุณคุณแม่คือต้องกล้วยน้ำว้า
มา ถวายอืมอืม
แล้วคุณแม่ก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรอะวัตถุมงคลที่เขาเชื่อกันนะอย่างเช่นนี่ จะมีทรายทองเนี่ยทรายทองอันเนี้ยทรายทองเนี้ย นัทก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่เขาบอกว่าในเนี้ยค่ะในนี้ใช่ค่ะทรายทองเนี้ยสรรพคุณนะที่นัทได้ไปนะเขาก็บอกบอกว่าถ้าไปโปรยไว้รอบบ้านก็จะกันเรื่องสัตว์มีพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยของไม่ดีเออไม่เข้าบ้านเรา
ในพานเหรอฮะอันนู้นอันนู้นเหรอ เฮ้ยเหรอ คุณแม่นี่คือชื่อคุณแม่บุญเรือนเนี่ยเหรอ
ชื่อคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม
ตรงบุญเติม
คุณแม่เนี่ยเป็นคนอยู่จริงๆแล้วอ่ะคุณแม่เป็นชาวทางบางพลัด มีมีอีกที่หนึ่งที่คุณแม่มีคือวัดอาวุธแต่ด้วยความที่ที่มาอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์เนี่ยเนื่องจากว่าสามีของคุณแม่เป็นตำรวจดับเพลิง
อืม อืม อืมเฮ้ยแล้วทำไมคุณรู้เรื่องพวกนี้ละเอียดขนาดนี้วะ
แล้วก็ ศึกษาไงไม่รู้มีอะไรที่ทำให้นัทต้องไปหาเรื่องคุณแม่มาอ่านมาดู
อ๋อ อ๋อเออเออ
คนก็จะมาทำมีพอสมมติว่าขอแล้วได้คนก็จะมา ทำรูปนู้นรูปนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คุณแม่เนี่ยเก่งเรื่อง บีบนวดเป็นหมอนวดใช่
อ๋อเหรอ คือก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านี้ตอนคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณแม่เป็นหมอนวดได้วิชานวดมาจากพ่อแม่ตัวนี่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ
คุณแม่บีบนวด อื
และแต่ว่าที่มาอยู่สัมพันธวงศ์เนี่ยเพราะตามสามีมา
ม อ๋อ
แต่ว่าสามีคุณแม่เสียชีวิตเนื่องจากว่าไฟไหม้แล้วไปช่วยเขาดับไฟอุ้ยมีคนให้เกลือเอออันนี้นั่นไม่รู้
อืม
นี่ขอเรื่องงาน
ก็เจริญรุ่งเรืองเลยนะครับคุณแม่ อืม
ความเชื่อล้วนๆครับพี่โป้ง
ตอนนี้คุณแม่จะมีอิทธิฤทธิ์มากมีเรื่องหายตัวแต่ไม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 ่อวดอุตรินะคะทำแล้วคนก็จับได้ดิถ้ามีคุณแม่บอกว่าเคยไหมอ่ะมี น่าจำไม่ได้ว่าอันนี้คือเหมือนกับ แบบต้นตะไคร้หรือต้นอะไรที่มันทำให้มันมีดอกอ่ะน่าจำไม่ได้ละต้องไปเปิดดูแล้วคุณแม่ก็ทำให้มันมีดอกได้ทั้งที่มันไม่ควรจะมีดอก
อืม เฮ้ย
นี่ชุดคุณแม่
นี่ชุดจริงๆใช่ไหมครับ
ชุดจริงค่ะชุดจริง
คนที่ภาพถ่ายจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยนี่ทรายทอืงนี่พวกพระธาตุพวกนี้นี่เงินอะไรสมัยของคุณแม่นี่แหละ
ๆอ ม อืม อ๋อนี่ก็องค์ที่กระซิบขอเหมือนกันอันนี้ขอเรื่องโชคลาภวาสนา
ใช่ ใช่มีเศษตังค์ด้วย
โหนี่ชุด ที่ใส่จริง
ชุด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 จริงคุณแม่นุ่งขาวห่มขาว
ๆโหนี่ภาพถ่ายจริงนะครับตัวตนจริง
นวด นวดนวดแล้วหายอ่ะมีวิชานวดมีจับเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะแม่
ๆอุ้ยแสดงว่า
บุญเรือ
แสดงว่า
โตบุญเติม
คือ คุณแม่เนี่ยก็ตอนมีชีวิตอยู่ก็โด่งดังแล้วดิ คุณแม่บุญเรือน
ก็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 ไม่ถึงกับดังกันแบบนั่นมากมั้ง
คือเป็นที่รู้จักแล้ว
เป็นที่รู้จักใช่ค่ะใช่ค่ะในสัมพันธวงศ์เนี่ยก็คือเป็นที่รู้จักแล้ว
ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่เสียชีวิตใช่ไหม
รักษาคน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม โหนี้ขอเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะครับ
เออ แต่ว่าไม่ค่อยฮอตฮิตเท่ากับสองเรื่องนั้น <laughs> อยู่ติดนะ
อ่าใช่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 
แล้วก็มีน้ำมนต์ก็เอาไปเอาน้ำมนต์ไปได้เอาไปเติมเอาน้ำที่บ้านดื่ม
ใช่ใช่ อ๋อนี่คุณแม่บุญเรือน คือแต่แต่เดิมน่าจะมีแต่รูปเคารพอันนี้ไหมที่คุณเคยมา
ไม่รู้อ่ะนัดมานี่คือนัดดูไม่ตอนที่นัดมานัดมาไม่นานนี่เองประมาณสักปีสองปีเนี่ยแต่นัดมานัดเจอองค์หลัง
หรือคุณจำไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเหรอ องค์เดียว
รูปปั้นหลังองค์เดียว
อืมแล้วคุณมีรูปเคารพของ
ไม่มีเลยค่ะมีคนให้
คุณแม่บุญเรือนไปบูชาบ้างไหม
มี มี มีที่พกอยู่ประจำมีสติกเกอร์คุณแม่เขาบอกบอกว่าไม่ต้องอะไรแค่เขานี่มดดำพูดนะมดดำนะก็บอกบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องมาไหว้ก็ได้แค่นึกถึงก็ขอก็ได้
เออ เฮ้ยเหรอ
คุณแม่ใจดีและมีเมตตามาก มีเมตตามาก
แล้วคุณบอกคุณมีสติกเกอร์อะไร
นั่นมีสติกเกอร์ติดตัวอยู่ในกระเป๋าตังค์มาที่มา
เอามาจากไหน
มันไม่รู้ตอนนั้นอ๋อมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
เขาพอเขารู้ว่าเรานับถือคุณแม่
อ่า
เขาขนมาให้ทั้งซองจดหมายใหญ่ๆเลยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เป็นคนที่เก็บวัตถุมงคลใช่ป่ะปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บนะโอ้โหสติกเกอร์มีทรายทอง เล็กๆถุงเล็กๆนั่นก็เก็บไว้ในรถไว้ถือว่าเป็นสิริมงคล
อืม ก็คือเป็นวัตถุมงคลจากคุณแม่บุญเรือนนี่แหละอืมอืมอืม
ใช่แล้วทุกครั้งทุกวันที่น่าสวดมนต์ตอนเช้าอย่างเงี้ยน่าจะสวดแล้วน่าจะนึกถึงคุณแม่เสมอคุณแม่บุญเรือนครับโปรดคุ้มครองใครแค่ไหนแล้วก็ว่าไป
เออ อ่า
ครับนี่พี่คนนี้อยู่ประจำที่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะครับ โอ้โหนี่นะครับคุณแม่บุญเรือน
รูปใหม่คุณแม่เนี่ยนัดว่าต้องมีคนเอามาให้ มีคนมีคนได้อ่ะขอแล้วคุณแม่ให้อ่ะ เรามาเพราะมันไม่มีเมื่อก่อนไม่มีอ่ะ
อืม เมื่อก่อนมีแค่องค์เดียว
มีแค่องค์ข้างหลังแล้วก็องค์ข้างหลังเนี่ยนัดว่ามืดเหมือนคุณแม่
อ๋อเหรอ
พี่ลองพี่ลองดูหน้าดิไม่เหมือนไหมเดี๋ยวถามพี่เขา
เออเออ
รูปปั้นคุณแม่นี่องค์หน้านี่เพิ่งมาเหรอคะ องค์อันอันรูปปั้นอันนั้น
หล่อเมื่อปี ปีนี้
นั่นน่ะสิหนูว่าหนูมาพาที่หนูยังไม่เห็นอ๋อ
องค์ข้างหน้าเนี่ยเหรอครับ
ที่ทางทางที่นี่เป็นคนหล่อค่ะ อ๋อนึกว่ามีคนขออะไรแล้วฮะแล้วแล้วคุณแม่ให้ อ๋อ
อ๋อ งดงามครับ
ดูแล้วก็เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณแม่ ยังคงนั่งอยู่จริงๆนะครับ
มาเนี่ยกล้วยน้ำ
เครครับ
กล้วยกล้วยน้ำว้าคนมาขอเราได้อ่ะ
อืมอืมเต็มเลย ดีงามครับ
นี่นะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างครับ ก็สามารถที่จะมาไหว้ขอพรคุณแม่บุญเรือนกันได้นะครับ
นี่นะครับนี่คือวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารหรือวัดชื่อเล่นว่าวัดเกาะนั่นเอง
อืม วัดเกาะใช่ครับ
วัดเกาะก็ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือศาลาของคุณแม่บุญเรือน
เอออันนี้เป็น story ที่ผมเพิ่งรู้จากสองคนนี้ฮะ
ใช่ไหม
เนี่ยแก๊งเนี้ยเขามาเขามาเป็นประจำเขาถึงมาเล่าให้ผมฟัง
แล้วมันมีตรงคาไอ้ตรงคาเฟ่เก่ามีวัดหนึ่งอะวัด
ผมถึงจะอ๋อมีด้วยเหรอ
ใช่ไหมถึงว่าสิ
แล้วเราปั่นจักรยานเนาะผ่านไปผ่านมาไม่เคยหาคุณแม่
เออเออ
ไม่ถึงว่าสิเวลาผมไปไหนมาไหนคุณสองคนเนี่ยไม่ค่อยจะเคยได้เรื่องราวดีๆอะไรแบบนี้เลย
ไม่เคยรู้
ทำคอนเทนต์ไม่ได้
ผมจะเป็นพวกอินผมจะเป็นเรื่องราว
มี
insight คุณ
นั่นไงมีหน้าหลังๆคลิปผมคนเริ่มไม่ค่อยดู
อันนี้พวก
ตะกี้นี้พี่ตีอ่ะไหว้คุณแม่เอาโทรศัพท์ไปวางเอาเป๋าตังค์ไปวางป่ะ
เอาเป๋าตังค์ไม่วาง
อ๋อ
เอ๋บอกให้พี่ตีไปเปิด
นี่ถามถามถาม
นี่ไง
เขามีเขามี
อ่าอ้ากระเป๋า
นี่ไงนี่ไง
งั้นผมก็ไม่รู้หรอกครับผมก็ขับผ่านไปอย่างนี้
แล้วก็บอกเฮงเฮงเงินเข้าเงิน
นี่ไง
เรื่อย
เข้า
แล้วมีแล้วเขาเคยบอกหรือเปล่าว่าของได้อย่างครั้งละอย่างไหมไม่รู้เลย
นี่ไง
ใช่อย่างเดียว
ค่ะใช่ไหมอย่างเดียว
ๆอ้าวแล้วมีต้องสี่ห้าใบตุ่ม
ขอครั้งเดียว
ไม่ไม่ไม่
ขอได้อย่างเดียวหนึ่งครั้งที่มาไหว้
ขอ
ขอได้หนึ่ง
อ้าวเหรอ
แต่ก็คือจริงๆก็คือ
พี่พงขอไปเยอะเหรอ
แล้วแต่คนแหละพี่
แต่ไหว้ขอไหว้ได้หมดทุกองค์
ขออันเดียวแต่ขอเงินทองนี่แหละ
แต่เวลาจะขอที่ฐานขอ
ได้หมดได้หมด
ตามที่มาสเตอร์เอแนะนำ
ไม่ไม่ก็คือได้ได้หมดเพียงแต่ว่า major พี่วันเนี้ยพี่มาด้วยเรื่องอะไร
อ๋อ
อ๋อ
เมเจอร์พี่อ่ะ
แสนแสน แสน sub
ครั้งแรกนั่นมาขออ่ะ
ภรรยาผมขอแสน sub
ด้วยความที่น่า
อันนี้คือ major เขา
ก็โอเคครับ
major เขาเลย
เมเจอร์หลักๆโอเค
คุณ
ครั้ง
ครับ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
แรกนั่นมาขอเรื่อง
ใช่
คุณโป้ง
สุขภาพ
ใช่
ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ